สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Honda Used Car Thailand อีกครั้งนะครับผมโอมนะครับที่ปรึกษาการขายรถมือ2นะครับ วันนี้นะครับโอมมีรถ Honda Civic FC นะครับมาแนะนำอีกสักคันหนึ่งนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นสีเทานะครับสีดำไปวันนี้นะครับมีสีบรอนซ์เงินนะครับเข้ามาใหม่คันนี้จะเป็นรุ่น 1.8e นะครับตัวรถปี 2018 เลขไมล์นะครับอยู่ประมาณ 50,000 กว่ากิโลนะครับราคาพิเศษเลยนะครับอยู่ที่ 670,000 บาท ได้รถปี 2018 แท้ๆนะครับลูกค้ามีเครดิตจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับแต่เราตามมาดูกันเลยครับว่ารถคันนี้มีความน่าสนใจบ้างครับสำหรับลูกค้านะครับที่หาซื้อรถมือ 2 สักคันหนึ่งนะครับแต่ว่า ยังไม่รู้จะซื้อจากที่ไหนนะครับก็ แนะนำเลยนะครับคันนี้ เป็นรถที่จำหน่ายผ่านศูนย์บริการ Honda โดยตรงนะครับของเราเป็นโชว์รูม Honda นะครับคันนี้จะได้รุ่น 1.8e นะครับตัวยางเป็นปี 2020 นะครับใช้ได้อีกยาวๆ ซื้อรถที่ศูนย์ดียังไงนะครับทางศูนย์บริการมีการตรวจเช็คตัวโครงสร้างตัวถังเครื่องยนต์เกียร์ให้เราเรียบร้อยนะครับรวมถึงประวัติของรถคันนี้นะครับเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำมาแน่นอนทุกคันนะครับ ลูกค้าซื้ออย่างได้อย่างสบายใจนะครับซื้อผ่านศูนย์ Honda ข้างในเราเห็น คันนี้นะครับก็จะเป็นเบาะหนังแล้วนะครับเรียบร้อยสภาพถือว่าโอเคนะครับภายในสะอาด Civic เครื่อง 1,800 นะครับ 1.8 iVTEC ด้านหลังก็กว้างนะครับ น้ำมันเนี่ยรองรับได้ถึง E85 เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ก็คันนี้นะครับด้านท้าย กว้างนะครับสามารถจุของได้เยอะนะครับ ดูยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงครับอุปกรณ์พวกนี้ครบนะครับไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ ตัวรถนะครับเป็นถึงจะเป็นรถ E เนี่ยก็สามารถสั่งสตาร์ทจากตัวรีโมทได้นะครับ ลูกค้าที่เข้ามาดูเนี่ยโอมสามารถเปิดประวัติรถทุกคันให้ดูได้เลยนะครับลูกค้าเพื่อความมั่นใจนะครับในการซื้อ ถึงจะไม่ได้เข้าศูนย์นี้นะครับเข้าศูนย์ที่ไหน ก็เปิดได้เหมือนกันเปิดเจอเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ เป็นกุญแจ smart keyless นะครับล็อกรถเปิดล็อกรถก็แค่เอามือเสียบเข้าไปนะครับ เลขไมล์น้อยนะครับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูโอมสตาร์ทรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์คันนี้กันนะครับ นี้ไมล์อยู่ที่ 58,378 กิโลนะครับ multifunction นะครับ อันนี้วางสายรับสายนะครับได้บนพวงมาลัยก็หน้าจอ รุ่น E คันนี้นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ ผ่านทางบลูทูธได้นะครับ Air Auto ได้รถปี 18 นะครับราคา 670,000 บาทเท่านั้นนะครับ ทางศูนย์บริการ Honda นะครับเอารถเข้ามาก็ ตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดภายนอกภายในรวมถึงล้างห้องเครื่องให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ซื้อออกไปก็พร้อมใช้งานทุกคันนะครับ รถจากลูกค้านะครับที่สนใจ Civic 1.8e ปี 2018 คันนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามโอมได้ที่เบอร์ 085-222-1133 นะครับ Line ID ก็จะเป็นเบอร์เดียวกับเบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือติดตามในช่องทาง Facebook นะครับ ชื่อ Honda Used Car Thailand เหมือนกันนะครับของเราเป็นตัวแทนจำหน่ายรถมือ2นะครับ เป็น Honda จำหน่ายเองโดยตรงนะครับ ลูกค้ามั่นใจในตัวคุณภาพรถแล้วก็ประวัติได้เลยนะครับ นอกจาก Civic คันนี้แล้วนะครับ ราคา 670,000 เนี่ยของเราก็จะมีตัวสีดำสีเทานะครับ ลูกค้าลองแวะเข้ามาชมได้เลยนะครับ ติดต่อโอมได้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ